Like a bullet in my chest, you're written, bound and etched forever in my mind. We are fading in our heads, lost somewhere in wasteland, not knowing up from down. But when the walls are caving in, the world keeps turning. We got the love, we got to love. No, I will never let you go. All the walls will make me bound. It is never easy. I'll follow you up hollow. No, I will never let you go. Give it to me, we will grow. Ain't nobody easy. I'll follow you up hollow. I'll follow you. Give it to me, we will grow. Ain't nobody easy. I'll follow you up hollow. I'll follow you up hollow. I wear my heart on my sleeve. You do the same for me when autumn comes around. So when the walls are caving in, the world keeps turning. We got the love, we got to love. No, I will never let you go. All the walls will make me bound. It is never easy. I'll follow you up hollow. No, I will never let you go. Give it to me, we will grow. Ain't nobody easy. I'll follow you up hollow. I'll follow you. Don't pull the rug from underneath us. Spirits are love, but we got the love. Don't pull the rug from underneath us. Questions are past, it's time for us. What are we now? If we never tried, what are we now? I will never let you go. Give it time that we will grow. It is not supposed to be easy. No, I will never let you go. Give it time that we will grow. Ain't nobody easy.
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็ไปซื้อหมึกย่างเจ้าเดิมนะคะ ที่หนูเมย์ไปกินประจำเนาะ อยู่ตรงข้ามหน้าราชภัฏสกลนคร ก็คือข้ามฝั่งมาตลาดสด อ่า มันไม่ใช่ตลาดสดเนาะ มันเป็นตลาดไนท์บาซ่าสกลเนาะ ตรงตรงข้าม อยู่หน้าเซเว่นฝั่งโลตัสนะคะ เนี่ยแล้วก็นี่คือน้ำจิ้มรสเด็ดของร้านเลยนะจ๊ะ เราก็จะมากินกัน แซ่บทุกอาทิตย์จริงๆเลยจ้ะ แค่เห็นน้ำจิ้มก็น้ำลายไหลแล้วนะทุกคน อื
ไหน
ม เดี๋ยวเราต้องเตรียมทิชชู่มาไว้ซับก่อน เด้อ มาลองมาลอง
ร้านชื่ออะไรล่ะฮะ
ร้านชื่อคิตตี้ปลาหมึกย่างนะคะ
อืม
อยู่ ตรงข้ามกับ ฝั่งราชภัฏนะคะทางไปนครพนมเด้อ มันก็จะ มีตลาด ตลาดไนท์บาซ่า มีกับข้งกับข้าว เป็นตลาดกลางคืนน่ะ แต่ตัวเนี้ยจะอยู่หน้าเซเว่น เซเว่นฝั่งติดกับโลตัสเอ็กเพรสนะคะ มาเด้อมากินน้ำกัน หมึกย่าง
น้ำจิ้มทำไมเป็นแบบนี้ล่ะ
น้ำจิ้มคือคือดีมาก โอ้ บอกเลยว่าน้ำจิ้มเด็ดจริง อืม
มือดึงโลด
มันดึงมันต้องใช้มือ
หลุดหลุด
เอาไว้ว่ากายปรื๊ดปรื๊ด เอามาดูน้ำจิ้มกัน คือน้ำจิ้มเขาจะไม่เหมือนใครอ่ะ มันจะแบบ ละเอียดเลย เนื้อน้ำจิ้มจะละเอียดแล้วก็แบบ ฉ่ำๆละมุน คือเด็ดบอกเลยเด็ดที่น้ำจิ้ม ปลาหมึกก็ดีนะคะ เขาทำมาดีมาก ใครที่ผ่านมาก็อย่าลืมไปอุดหนุนเด้อ สำหรับหนูเมย์คือร้านนี้ประจำอยู่แล้ว อืมอืมอืม
ร้านเขาก็อยู่ประจำนี่แหละไม่ได้ไปไหน
จ้ะ ไปช้าตลอดอ่ะ ไม่ทันหมึก เขาเรียกว่าไข่หมึก เดี๋ยววันหลังถ้าหนูเมย์ไปทันนะหนูเมย์จะไปถ่ายไข่หมึกให้เพื่อนๆดู อืมอันนี้เอ็นหมึกอร่อย
มีเอ็นทุกไม้เนาะเขาเสียบ
ใช่ ก็จะมีเนื้อคอ เนื้อคาง เนื้อเอ็น อร่อยนะคะ
อืม จุดขายคือเอ็นนี่แหละแต่ละไม้
นี่ค่ะเอ็นหมึก อันนี้จะเป็น จุดขายมันน่ะหรอ จุดขายจริงๆคือตัวเนี้ย
น้ำจิ้ม เขาน่าจะปั่นรวมเลยเนาะเป็นเหมือนบาร์บีคิวหรือเปล่า
แบบ เนื้อเนื้อมันละเอียดมาก แต่ว่า รสชาติคือแบบ จี๊ดอะ อืม
อืม
อืม อืมเนื้อเอ็นมัน
ยืนมาดูดินั่น เอ็นกรุบกรับกรุบกรับ ไม่ได้ใช้ไมค์แล้ว
ไม่ใหม่ก็แซ่บจ้ะ เดี๋ยวจะลองนี้ให้ดู มาถ่ายใกล้ๆแล้วๆให้ดูความฉ่ำของน้ำจิ้มนะคะ กับเนื้อเอ็นหมึก
อืม
ไปไม่ทันไข่หมึกเนาะเสียดาย อืม อืม ดีงาม พระรามแปด พระรามเก้าก็ว่ากันไป น่ะ ไคลแม็กซ์ของมันคือโอ้โอ้โอ้ ลุดลุด <laughs> นี่ ลงน้ำไปเรียบร้อยครับท่านผู้ชม อาย
เผ็ดไหม
เผ็ด
น้ำจิ้มรสเด็ด
มาคำนี้มา มา อืม กึดกึดเลย
เผ็ดจี๊ดจ๊าด
อันนี้ที่เหงื่อไม่ใช่อะไรนะคะ เผ็ด ต่อกันเลย
กล้องเราโยกนะ อืมอืมอืม
อืม น้ำจิ้มคือดีมาก คือใครผ่านไปผ่านมามาลองเลยนะคะ สุดยอดจริงๆ เด็ดที่น้ำจิ้มก็ไปกินหลายร้านอยู่นะ แต่ว่าร้านเนี้ยไม่เหมือนใครจริงๆ ใครที่อยู่สกลนครนะคะ อย่าพลาด ห้ามพลาดเลยร้านเนี้ย จริงๆ อืม พักยกก่อน ขอตัวซับเหงื่อก่อนนะคะ
อืม
ค่ะ สำหรับใครนะคะที่ ไม่ไหวแล้ว ติดตามหนูเมย์อยู่นะคะ ก็อย่าลืม กด subscribe กระดิ่งกิ้งกิ้งให้ช่องหนูเมย์ Channel ด้วยนะคะ แต่ตอนนี้ขอไปร้องไห้ก่อนไม่ไหวแล้ว ก็จะพักกินน้ำกินข้าวโพดกินสับปะรดกินถั่วลิสง กินอะไรก็ได้ ที่ดับเผ็ด โอเคค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ เออ ดูหน้ากัน ออกหู ควันออกหูเลย